อ่าเก็บเสร็จแล้วครับ จากที่ไม่ได้เก็บมานานครับ เก็บออกบ้างครับ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ บางๆ อ่าเสร็จแล้วครับให้หญ้าเสร็จแล้ว ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ บางๆ งามๆ เหนื่อยกับหญ้า ตัวนี้ก็ วันที่สิบก็วันนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วครับ โอ้วันที่สองเลยเนี่ย ยี่สิบวันเลย